อาหารฟรีตกจากต้นไม้ เมื่อคืนลมพัดต้นกิ่งของต้นไม้หน้าบ้านหักลงมา มีพายุฝน บ๊อบก็เลยอร่อยไปเลยครับ อร่อยไปเลยบ๊อบ ของฟรี ของฟรี บ๊อบชอบ กินเพลินเลยนั่นน่ะ กินไม่เคยหยุด non stop eating broken broken branch falling last night free food for Bob คุณชายกินอร่อยไปเลย.